พระรามแปดนะฮะ
คุณลุงคะคุณลุงชื่อคุณลุงอะไรคะ
สุรพลวานิทัศน์ครับผม
เป็นคนจังหวัดอะไรคะคุณลุง
จังหวัดชลบุรีพัทยา
ชลบุรีแล้วมาร่วมเวทีไหนคะปกติแล้ว
กองทัพธรรมเนี่ยครับ มาอยู่
แล้วทำไมวันนี้ได้มาอยู่ตรงจุดนี้ที่โรงพยาบาลแห่งนี้ล่ะคะ
อ่าคือวันนั้นพอดีมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเขามากระชับพื้นที่เขาขอคืนพื้นที่อ่ะแล้วผมก็เข้าไปช่วยคนเข้าไปช่วยคนที่แบบว่าเกิดเหตุการณ์ว่าเขาโดนแก๊สโดนปืนโดนกระสุนแหละผมก็เข้าไปช่วยด้วยขณะที่พ่อท่านกำลัง ห้ามใครอย่างเงี้ยผมก็มัวแต่ช่วยคนอื่นแบกคนอื่นอยู่แบกคนส่งไปประมาณสี่คนละส่งคนขึ้นเปไปอย่างเงี้ย ผมก็เดินมาถึงตรง ตรง ปลายตีนสะพานของผ่านฟ้าฮะ พอเดินผ่านมาตรงปลายสะพานผ่านฟ้าปุ๊บช่วงตำรวจเขาหลังจากที่ระเบิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะหลังจากที่ตำรวจคนนั้นเขาเตะระเบิดเรียบร้อยแล้วนะ ตำรวจเขาก็ถอยหลังออกไปถอยหลังออกไปพอถอยหลังออกไปถึงตรงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยอ่ะเขากำลังจะกลับแล้ว ช่วงที่เขากำลังจะกลับเนี่ยเขายิงกาดเลย เขายิงกาดเลยคือเขายิงแบบ ไม่ไม่ไม่ได้เป็นนัดนัดเลยเขายิงกาดเลยอ่ะ ผมลงไปที่ ข้างต้นไม้เนี่ยหลังจากที่ผมโดนยิงนัดนี้แล้วนะ หลังจากที่ผมโดนยิงนัดนี้แล้วล้มลงไปนะ หน้าผมหันไปหน้าต้นไม้นะเขายังยิงผ่านหน้าผมมันเนี่ยฟิวฟิวฟิวอยู่ตลอดเวลา
ยังมีสะเก็ดที่แผลที่หน้าอยู่เลย
เขายังยิงอยู่ตลอดเวลาเลยผมยังต้องหลบอยู่ตลอดเวลารอคนมาช่วยผมอะ ก็พอดีมีพวกมวลชนเขาช่วยพามาส่งเนี่ยฮะ แต่วันนั้นก่อนที่ผมจะโดนยิงเนี่ยผมช่วยคนไว้สามสี่คนมีมวลชนสองคนกับตำรวจคนที่โดนระเบิดนะฮะ ผมช่วยมาที่เรื่องเนี่ย
เวลาที่คุณลุงไปช่วยประชาชนช่วยตำรวจคุณลุงใส่เสื้อเกราะมีอะไรไหม
ไม่มีเพราะผมแบบไม่ได้ไม่นั่นเพราะผมแบบไม่ได้คิดอะไรว่าจะไปอะไรกับใครว่าก็ไปจะจะไป ช่วยอะไรไม่คิดว่าจะมันจะมีเหตุร้ายแรงอะไรอย่างเงี้ยเพราะกล่าวว่า จะคุยกับเขารู้เรื่องหรือว่าเขาไม่ไม่ทำอะไรรุนแรงไง
คุณลุงก็เห็นว่าตำรวจมีอาวุธทำไมคุณลุงไม่หลบไปตัวเองจะได้ปลอดภัยทำไมต้องไปช่วยด้วย
ก็เขาโดนยิงไม่มีใครนั่นอยู่แล้วผมก็เห็นเลือดเห็นอะไรไง ผมก็ ไม่รู้จะทำไงอะมันไม่มีใครเข้าไปช่วยแล้วจะปล่อยไว้อย่างนั้นได้ไง มันก็ต้องเข้าไปช่วยอะเพราะผมยืนอยู่ใกล้ที่สุด
แล้วถ้าหลังจากนี้ล่ะคะหมอว่ายังไงบ้างล่ะคะเนี่ย
เอ่อก็กะว่าเขาว่าจะต้องเข้าไปผ่าตัดแล้วก็ไอ้นั่น ผ่าตัดแล้วก็ไอ้นั่นกระดูกทำให้กระดูกดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ เขาก็จะรักษา เขาก็จะรักษา
มีคนมาเยี่ยมไหมคะคุณลุง
มีครับมีครับ มีทั้งกองทัพธรรมมีทั้ง ผู้ว่าราชการมีทั้งรองผู้ว่ามีทั้ง คุณอะไรพี่ลมภักดีอะไรนะมี ครับผม มีหลายคนนะครับมีหลายคนคนคนมาอยู่
การบาดเจ็บครั้งนี้ได้ให้บทเรียนอะไรบ้าง
เรียนนะฮะ ทำให้เรารู้สึกว่าแม้กระทั่งเรา เราจะทำอะไรก็ต้องระวังให้มากๆกว่านี้หน่อยถ้าเราอยู่ในเหตุการณ์ที่มันอยู่ในสถานการณ์คับขันเนี่ย ผมไม่ได้มีความคิดว่าจะไปอะไรอะไรมากหรอกเพียงแต่แบบอยากจะ ช่วยเหลือคนเท่านั้นเองไม่ได้คิดจะไปทำร้ายเจ้าหน้าที่หรือจะไปดันเดินอะไรครับผมมีหน้าที่แบบเพราะสมัยก่อนที่ผมมาเป็นพันธมิตรผมก็จะไปช่วยเขาอย่างเดียว ไม่ได้คิดว่าจะไปอะไรฝ่ายไหนฝ่ายใดอะไรอย่างนี้
แล้วคุณลุงโกรธไหมคะทั้งๆที่เรามีจิตปรารถนาดีไปช่วยแล้วเราเจอยิงแบบนี้เราโกรธไหมคะ
ไม่กลัวเขาคงอาจจะไม่เห็นเราตอนที่เราช่วยไง เขาอาจจะไม่เห็นเราตอนที่เราช่วยเขาก็ได้ แต่ผมช่วยเขาจริงๆหามเปขึ้นก่อนเลยตำรวจคนที่โดนระเบิดเนี่ยผมช่วยหามวิ่งผ่าด่านตำรวจไปเลยมีผมอยู่คนเดียว วิ่งไปถ้ามีกล้องอยู่แถวนั้นเราเอากล้องดูได้เลยผมยืนอยู่อยู่ใกล้เขา แล้วผมจะไม่ช่วยเขาได้ไงผมก็ต้องช่วยเขาเขาเป็นตำรวจผมก็ต้องช่วยเขา ก่อนที่ผมจะช่วยตำรวจสองคนเนี่ยผมช่วยประชาชนไปก่อนสองคน ผมก็ ไม่ได้คิดอะไรอ่ะคิดว่าช่วยเหลือกันอะไรไม่ได้คิดไม่ได้คิดอะไร
คุณลุงหายป่วยไวๆนะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับขอเจริญเจริญธรรมครับเจริญธรรมสำนึกดีครับเจริญธรรมสำนึกดีครับ
ขอบคุณค่ะ นี่คือหนึ่งความภูมิใจจะ หนึ่งความภูมิใจของประชาชนคนไทยนะคะที่ได้เสียสละตัวเองเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นแท้ๆแต่ตัวเองก็ได้รับบาดเจ็บขอให้คุณลุงหายไวๆนะคะ
ครับเจริญธรรมสำนึกดีครับ
ค่ะอีกคนนึงค่ะที่อยู่ใกล้ๆกันเลยนะคะพี่คะสวัสดีค่ะพี่ชื่อว่าอะไรคะ
อภิพันธ์นาคราชครับ
และทำไมถึงได้มาอยู่ตรงนี้
ก็เหตุเกิดจากวันที่สิบแปดนะครับ ที่ชุมนุมครับที่ตรงเวทีกองทัพธรรมครับ แล้วพอเลยลงสะพานผ่านฟ้ามาหน่อยหนึ่งครับ คือผมโดนตำรวจยิง ยิงด้วยลูกกระสุนจริงครับยิง
ไปอยู่ยังไงล่ะพี่ตอนนั้น
ใช่ครับปืนสั้นครับคือตอนตอนตอนนั้นอะ คือผมกำลังกำลังเข็นยางมามีอยู่ช่วงหนึ่งผมกำลังเข็นยางมาแล้วผมก็แหงนขึ้นไปมองข้างบนตึกพอมองข้างบน คนเขามองมองขึ้นไปบนตึกผมก็แหงนขึ้นไปมองขึ้นไปบนตึก แต่ก็ไม่เจอใครแล้วเข็นยางอีกสักพักหนึ่งก็มีคนมองขึ้นไปบนตึกอีกผมก็แหงนมองขึ้นไปบนตึกก็ไม่เจอใครอีกครับ แล้วพอสักพักหนึ่งมีรุ่นน้องผมโดนยิงที่มือครับก็เรียกผม เรียกบอกว่าพี่พี่ผมโดนยิงผมก็เลยคลานไปดูพอคลานไปดูปุ๊บผมก็ไปดูที่มือเลือดจะหยดแล้วก็จะมีไอ้เป็นที่กันของตำรวจนะครับที่โล่เป็นโล่ของตำรวจทะลุมารุ่นน้องก็บอกว่าเนี่ยพี่ตำรวจยิงเราด้วยปืนจริงนะ พออีกประมาณสักพักนึงอ่ะผมก็นั่งอยู่กับรุ่นน้องครับนั่งหลบอยู่ข้างหลังเป็นประตูเป็นประตูแบบเป็นประตูประตูบ้านนะครับที่เอาไว้ทำบังเกอร์ของของผู้ชุมนุมครับ แล้วพอพอนั่นเสร็จปุ๊บ ผมก็นั่งลุกขึ้นยืนพอลุกขึ้นยืนปุ๊บ มัน มีความรู้สึกปุ๊บมันตรงขาแล้วพอก้มลงมาดูว่าเอ้ยโดนยิงนี่ว่ะแล้วพอทรุดตัวลงหน่อยหนึ่งก็โดนยิงเข้าที่ท้อง ครับผมก็คือว่าโดนยิงลงมาจากที่สูงผมก็เลย <laughs> ก็เลยคิดย้อนกลับมาคิดว่าคือไอ้ที่ว่าโดนยิงมาจากที่สูงนี่คืออ่าคุณหมอพรทิพย์เขาบอกมานะครับ คือแกเข้ามาดูก่อนแล้วแล้วผมก็เลยแบบว่านึกถึงเหตุการณ์อะไรเงี้ยก็คือกะไอ้คิดว่าใช่แน่นอนคือว่าไอ้ไอ้ตรงตึกตรงนั้นแน่นอนตอนที่เข็นยางอะครับ ครับ
แล้วหลังจากนั้นถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ครับผมก็ ที่อยู่กันข้างหน้าอยู่กันประมาณเกือบยี่สิบคนก็เอาประตูนั้นนะครับที่บังอ่ะเอาผมนอนลงมาพอนอนลงมาเสร็จปุ๊บก็ช่วยกันแบกประตูมาส่งปอยตึงปอยตึงก็มาส่งที่รถโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็มาที่ราชวิถีนะครับ
สภาพตอนนี้เป็นไงบ้างหมอบอกว่าต้องผ่าตัดหรือว่าอะไรยังไงเรียบร้อยยังคะ
ผ่าตัดไปแล้วพี่แต่เหลือที่ขาครับเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดู อันนี้ที่ท้อง ลงจากตรงนี้ทะลุตรงนี้ครับ ที่สูงก็คือว่าหมอก็ยังบอกเลยว่าโชคดีมากที่แบบไม่เข้าไปในช่องท้อง อันนี้คือที่ขาที่ขาผมต้องขออนุญาตนะ อันนี้จะได้ดูแค่แผลเดียวคือตรงนี้แต่ยิงจากตรงนี้ทะลุตรงนี้ ถ้าเกิดถ้ายิงถ้าถ้าถ้าเกิดถ้ายิงจากที่ต่ำเนี่ยคือคือคือมันต้องมันมันต้องเป็นสองลูกแต่อันนี้คือผมยืนยืนแล้วก็ยิงเหมือนกับว่าทางนี้ครับทะลุออกทางนี้ ครับผม
คิดไปแล้วเสียวมากกว่าพี่ย้อนหลังไปเนี่ย
ก็ มีนิดนึงครับคือเสียวตอนที่ขึ้นรถโรงพยาบาลแล้วอ่ะคือตอนนั้นคือแบบว่าเราไม่ได้อยู่ในที่ชุมนุมแล้วคือตอนนั้นใจเราก็แบบว่าเหมือนกับลดลงมาแล้วอ่ะอารมณ์มันลดลงมาเลยลดลงมาแล้วอ่ะมันก็ทำให้แบบว่าเฮ้ยจะเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยตรงตรงท้องอะครับแต่พอมาถึงโรงพยาบาลแล้วก็หมอบอกว่ามันไม่ได้เข้าไปในช่องท้องก็โชคดีครับ
โล่งใจ <laughs> แล้วยังไงคะเสร็จจากนี้จะไปไหนต่อรักษาตัวที่บ้านหรือกลับไปร่วมชุมนุมหรือว่ายังไงคะ
ก็เสร็จจากนี้นะครับเอาแบบตรงๆเลยก็เดี๋ยวกลับไปบ้านประมาณสักสี่ห้าวันนะครับแล้วก็กลับมาใหม่
เจอขนาดนี้ถ้าเป็นตำรวจคงจะบอกว่ามึงไม่เข็ดอีกเหรอ
อ๋อไม่แล้วครับคือผมว่าผมไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะและจริงๆแล้วคือ ผมว่าผมออกมาเรียกร้อง <laughs> เรียกเรียกร้องประชาธิปไตยครับคือทุกคนมีมีสิทธิ์มีเสรีอะไรเงี้ยประเทศไทยเป็นของคนคนไทยทุกคนอ่ะ ก็คือว่าเรามีสิทธิ์มีเสียงอะไรเงี้ยไม่ใช่อยู่ๆจะมาใช้อำนาจมาข่มขู่อะไรเงี้ยมัน มันมันมันไม่ใช่ตำรวจแล้วผมว่าจริงๆนะมัน โจรมากกว่าอะไรเงี้ย ครับผม
นี่พี่น้องประชาชนฝากความเป็นห่วงเป็นใยมาเยอะเลยถึงพี่น้องที่บาดเจ็บทุกคน
อ๋อขอบคุณมากครับ ก็สู้ๆครับใครชุมนุมอยู่ก็ขอให้สู้ๆครับคืออะไรที่มันไม่ดีเราก็ว่าไม่ดีครับคืออะไรที่มันดีเราก็ทำต่อไปครับ ครับ ครับขอบคุณครับ
แหมคุณผู้ชมคะทุกเสียงที่เราได้ไปฟังพี่น้องที่ได้รับบาดเจ็บในเหตุการณ์ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาไม่มีใครท้อไม่มีใครถอยเลยนะคะจะเจ็บมากเจ็บน้อยแต่ทุก